Mercedes-Benz GLC 250 AMG Dynamic ปี 2019 นะคะ รถมือเดียวออกศูนย์ Benz Thailand และวันนี้นุ้ยก็อยู่กับรถครอบครัวขนาด 5 ที่นั่ง 5 ประตู สภาพสมบูรณ์และสวยมาก ๆ ตัวนี้ facelift เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของเก่า service ศูนย์ทุกระยะเข้าศูนย์เบนซ์ตลอด แม็กของเขาก็เป็นแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะคะ รัดกับยางมิชลินปี 2023 ค่ะ ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้า LED High Performance Parking Sensor มีไว้ใช้งานถึง 12 จุดด้วยกันนะคะเขาก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 2,200 cc 204 แรงม้า กระจกมองข้างของเขาก็พับไฟฟ้า มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันรถ ประตูเขาก็เป็นประตู Smart Entry นะคะ ทั้ง 4 บานเลย คันนี้มาในโทนสีดำนะคะ เบาะคู่หน้าของเขาปรับไฟฟ้าได้ถึง 14 ทิศทางด้วยกันค่ะ มี memory ไว้ใช้งานถึง 3 ตำแหน่ง เขามาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester รอบคันรถ จอกลางของเขาก็มีขนาด 9 นิ้วค่ะ รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบ Air Duo 2 โซน Touchpad ก็มีมาไว้ใช้งานนะคะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัย AMG นะคะ มาพร้อม Adaptive Cruise Control และมี Paddle Shift ไว้ใช้งานด้วยค่ะ เกียร์เขาอยู่ที่คอพวงมาลัยนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า 9 speed และเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 147,000 กิโล คันนี้ยังมีหลังคา Panoramic Sunroof ไว้ใช้งานด้วยนะคะ โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังก็มีม่านหลังไว้ใช้งานด้วยค่ะ ดึงขึ้นมาและเกี่ยวแบบนี้ได้เลยนะคะ แอร์หลังก็มีไว้ใช้งานค่ะอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ ที่เท้าแขนของเขานะคะ ก็มีที่วางแก้วไว้ใช้งานถึง2ตำแหน่ง ช่องเก็บของก็มีค่ะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้าย LED ค่ะ ฝาท้ายของเขาก็เปิดไฟฟ้านะคะ มี kick sensor ไว้ใช้งานด้วยค่ะ เบาะแถวหลังของเขายังสามารถพับได้นะคะ กดได้จากตรงนี้เลยค่ะ แล้วราคาของเจ้าคันนี้นุ้ยให้ไปเลยค่ะอยู่ที่1,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นี่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะรีบทักมานะคะ